สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสะใภ้ทอดไก่นะคะ แป้งคุกกี้ค่ะ
ใส่ใบเตยหอม
แค่ ใส่ใบเตยหอม ทอดแล้วนะคะ แม่ยายมาช้าไปหน่อยในครัวค่ะ <laughs> แต่ก็ยังดีนะคะได้ถ่ายวิดีโอ อันนั้นทอดแล้วนะคะ ใส่ใบเตยค่ะ มาช้าก็ยังดีกว่าไม่ได้มาเนาะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายเนาะ นี่ค่ะ ไก่ทอดแป้งคุกกี้นะคะ เนื้อไก่ก็ซาวเกลือสักนิดก่อน หมักไว้สักพักเดี๋ยวก็ใส่แป้งคุกกี้ลงไปนะ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับไก่ทอดแป้งคุกกี้นะคะ ฝีมือลูกสะใภ้ค่ะ บายบายค่ะ ขอบคุณ thank you terima kasih นะคะ